สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคาสองบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งยังมีบางปีพศบางแบบนะครับ ที่มีนักสะสมที่ยังต้องการนะครับ และก็ประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาอยู่นะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับจึงมาบอกต่อนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนั้นอาจจะมีอยู่อาจจะไม่รู้ แล้วนำไปใช้นะครับผม ถ้าท่านรู้ท่านก็จะได้เก็บไว้นะครับผมว่าเหรียญแบบนี้ มีราคาและก็มีนักสะสม ที่ยังตามหาและชื่นชอบอยู่นะครับ ส่วนจะเป็นแบบใดนั้นผมก็จะได้อธิบายให้ฟังนะครับ เหรียญชนิดราคาสองบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับก็คือแบบ ที่เป็นสีเงินนะครับผมแล้วก็ แบบที่เป็นสีทองเหลืองนะครับ ซึ่งแบบที่เป็นสีเงินนะครับผมก็จะเป็นแบบ พระเศียรเล็กนะครับผม ส่วนแบบที่เป็นสีทองเหลืองนั้น ก็จะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ ซึ่งแบบที่ มีราคานะครับผม ตามที่ผมเคยได้ยินให้ฟังมาที่มีนักสะสมประกาศรับซื้อนะครับหรือว่าตามหานะครับ ราคา เหรียญละหลายหมื่นบาทเลยนะครับผม นั่นก็คือเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ แต่นะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วยังไม่พอนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ยังมีราคาอยู่ที่ห้าบาทถึงสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผม แต่เป็นเหรียญที่หายาก อันดับหนึ่งเลยนะครับผม ของเหรียญชนิดราคาสองบาทแบบหมุนเวียนรัชกาลที่เก้านะครับ แต่เหรียญที่มีราคา สองหมื่น บาทนั้น หรือว่าอาจจะหลายหมื่นเลยนะครับผมเกิน สองหมื่น เลยนะครับผม ต้องเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ต้องเป็น สีทองเหลืองนะครับผมแล้วก็ เป็นแบบพระเศียรใหญ่ด้วยนะครับผม ก็คือสลับสีนะครับผม แทนที่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบปกตินั้นจะเป็นสีเงินนะครับผม แต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่เป็นสีทองเหลืองแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้นะครับผม ก็จะมีราคาหลายหมื่นบาทนะครับผม ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับมิฉะนั้นแล้วถ้าท่านใดนะครับผมมีเหรียญสองบาทเยอะนะครับผม รุ่นนี้นะครับผมก็ลองสังเกตดูนะครับเผื่อท่านมีแบบที่ผมว่านะครับผม